กกไม้อยู่ไส โอเค
ความฮักระหว่างสองเฮา พอถึงคราวแม่เจ้าให้ไปขอ สินสอดของอ้ายบ่พอ ขัดใจแท้นา มีแต่ตั๋วกับหมากหัวใจ ที่มอบให้กับคำสัญญา คงต้องต่อเวลา หาเงินเพื่อไปขอเจ้า ต่อเวลาให้อ้ายจักหน่อยเด้อคนดี ฮักสองเฮาคงไปไดีตามแผนที่วางไว้ มีแต่ฮักแม่เจ้าคงบ่เอา เพิ่นก็อยากให้ลูกสาวสบาย จะ อยู่ ใจสู้ ข่าว ต้นทุนของอ้ายบ่คือเขา ฮักสองเฮาอย่าให้มันจางลง ขอเพียงให้เจ้ามั่นคง ต่ออ้ายคนนี้ เงินพอมื้อใดอ้ายสิไปขอแต่ง หล้าคำแพงฝากบอกพ่อกับแม่ อ้ายฮักเจ้าฮักจริงฮักแท้ อ้ายให้สัญญา ขอเวลาอีก 2-3 ปี ฮักษาของดีเซอร์ไพรส์เด้อหล้า ฮอดมื้อเฮานัดสัญญา ขอน้องแต่งงาน ที่เฮ็ดได้ตอนนี้ก็คือเพิ่ม
ฮาริมาไต่จิ้งหรีดฮาริ
เฮาเข้มแข็ง
อุตส่าห์บุกมาจาก
อย่านอกใจอย่าให้ไผมาแซงแทนที่ฮักเฮา
อันนี้ ร้อยเอ็ดมาไต่จิ้งหรีด
ฝากเดือนฝากดินฝากฟ้า จงฮักษา
มาไต่จิ้งหรีด
สอง
สวัสดีครับแม่
เฮา จะกลับมาสู่ขอแต่งเจ้า ในมื้อเงินพอ
คืออยู่คือ มันคงสิบ่ตื่นน่ะนะคาดว่ามีแต่ทางผีสิแล่นน่ะนะว่าง่ายๆ พุ่นบักตาเหลี่ยมมันอยู่พูนพุ่นพุ่นพุ่นบักตาเหลี่ยม กลับมื้อใด บ่าย ฮ้อนแม่ มาได้นี่มาจับจิ้งหรีด แม่มาจับจิ้งหรีดแม่ จับจิ้งหรีดไล่โควิด แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่ บ่แม่นอยู่กับไผบ่ บ่ถูกกักโตน่ะ มันบ่หลาย พวกเพิ่นว่ามัน เขาเจ้ามาไต่หลายคนละบัด แบบคือมันน้อยแหม มันน้อยลง บ่ซั้นมันก็ตื่น บางเทื่อมันก็ตื่น ผู้มาไต่ใหม่นะ เอ้า มัน บักโจ้มันกลับมื้อใดซั่นน่ะ คือบ่ไปหามันซั่นน่ะ หามัน คือบ่มานำมันซั่นน่ะ กิลิ มันมีแต่ตัวน้อยๆ มีนี่สองคนนี่ก็ นี่สาวอ๋อย ตัวนี้สีน้ำ บักเหลี่ยมอยู่พุ้นก็มีแหละ ไอ้วาย
ม่วนบ่
ม่วนบ่ อันสาวอ๋อยถาม
ม่วนบ่ มีโควิดบ่ทางนั้น
มีวัวชนบ่ทางพุ้น
เออ มีโควิดไหม เหมือนบ้านเราไหม
แม่นอยู่ เพราะว่ามันสิมาวันที่ 1 น่าสิแม่น มึงก็ขอกล้องกูมาก็ได้ ฮาลี กูขี้คร้านอ่าน ขอมาเร็วๆ กล้องอะ สิเปิดสิแล้วก็เว้า เจ้าข่อยสิอ่านแล้ว มันโดน ฮู้บ่ ข่อยเป็นตะคริวสามเทื่อแล้วนี่ จักพักหนึ่งข่อยสิหาฝั่งสานอนในบ้านข่อยว่า ฟ้าวมา ฟ้าวมา มาจับจิ้งหรีดนี่ ฟ้าวมา
ให้มา
มาอีกครับ สามโตที่จริง
เออ เปิดพอดีอะ ฮาลี
เปิดดอกครับ
ปีนี้เขาเจ้าบอกว่า ประยุทธ์บอกว่าบ่ต้องเปิดโรงเรียน โอ้ยฮาลี เขามาเขาวันอาทิตย์เขาก็กลับแล้วเขาว่าเขาไต่หลายบ่ได้ เขาว่าเขาเสียไปแกล้งเขาคิดอยากใส่แกงเนาะแกงเนาะใส่หน่อไม้ส้ม บ้านเขาก็มีแต่เขาไม่ไปเขายันคุกกันมั่วมันหลุดคอกออกมานะ ยังมีสองโคสองโลกว่ามีสองโคโคอย่างโคกระบือ โอ้ไป
โควิด
ไป
กลัวแล้วบ่ได้จังได๋คะเพื่อน กลัวแล้ว
ฮะบ่นะสาวอ๋อยบ่
เฮ็ดแนว
แกงใส่เลย
แกล้งได้แล้ว
แม่น แซ่บเด้ แซ่บแซ่บ
ยังแซ่บด้วยบ่
แม่นแกงที่ละมื้ออื่นข้อยสิไปกินน้ำ
เออ
แล้วก็สิไปหาหน่อไม้ส้ม
ได้แล้วน้อง
ใส่ผักอีตูหลายๆข้อยสิสดกินแต่ผักอีตูดอก
คือบ่เคย หม้องนี้แตกจากๆแต่คือบ่ฮู้ว่าโตสิเอาตัวใด
เออก็บ่ต้องไปดอกทะเลน่ะมาเที่ยวเสียวบ้านแสงแต่นี่เออมาเที่ยวนี่บ้านแสงแต่เขาเจ้าเสียตันสายน้ำแห่งชาติ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ เร็วๆฟ้าวมาเขาสิลงสมัครกัน อบต.น่ะมากล้าให้เขานำ เขาสิลงเขาสิเป็น แบบ สิซอยเหลือหมู่บ้านเฮาฮู้บ่เพราะหยัง ผู้ใดบ่มีงานทำเขาก็สิมีเฮ็ด บ่ขายยาบ้า <laughs> เขามีอยู่หลักการเด็ดขาดน่ะนะง่ายๆเรานี่กินได้เบิดปี เพราะว่าเฮาบ่อยากให้พี่น้องเฮาต้องมีงานเฮ็ดช่วงนี้
ว่านแหนเด้
บ่ ให้บ่พวกใดอายุหลายๆก็ อัน ให้ไปเป็นผู้ฝ่ายผลิตเด็กน้อยเป็นผู้จำหน่ายนะ
จับ
<laughs> เพราะว่าเฮาบ่อยากให้พี่น้องเฮาต้องลำบากกันนะนโยบายนี่มีภาคเดียวนะ ทั้งบ้านนั่นเขาเจ้าขายเม็ดซ้ำเม็ดละ2 บาทอะเออเม็ดละบาทฮะอันเม็ดละ50 ตังค์อะนะ2 เม็ดบาทอะนะ บัดทั้งบ้านแสงแต่เขาเจ้าขาย เอ้ยซุมื้อนี่ พาราเด้ออย่าคิดหลาย นำมาหยุมหัวกูซะล่ะ เออหูอยู่ป่าเราบอกอยู่ มัน ฮะ หูหยัง เอามาติล่ะ หาขาน้ำ นี่ฮาลี นี่ฮาลีเห็นไหมฮาลี ฮาลีนี่เขาเอิ้นเขียดอีโม นี่เขาหักขามันจังซี่ เดี๋ยวเขาสิว่ากูท่ารุ่นสาธิตเดบัด เออมาเด้อก้อยเอ้ยจับเขียดเออบ่ผิดจับกันนี่กิลีด
ตัวน้ำไหลตัวแบบ
อัน
ไม่ไหวแล้วไหวแล้ว
มานางเร็วๆกลับมาเลยแหมแบบ ซื้อตั๋วมา ซื้อตั๋วมา เร็วๆเก็บเงินปลายทางว่าซั่นคือเคลี่นะ ส่งฮอตมองนะสุวรรณนี้เค
ช่วงว่าท่านนี่แต่
โซบอมันปิด อุ้ยมันก็ว่าไปเนาะ
สีเหลี่ยมอย่างที่ เอามือไหนมันขึ้นมาอยู่
มาซุมื้อแต่วันอาทิตย์บ่มามันหยุด มันเฮ็ดงานแค่วันเสาร์วันเสาร์
มันบ่อยาก
จันทร์ฮอดเสาร์ บ่มันอยากตะมั่วส้นซุมื้อ เดี๋ยวก็ปิดแล้วเด้วันที่1มันก็ปิดแล้ว
เนี่ย
บ่ฮู้คือกันแต่ของน้าสั่งยังบ่ทันได้อยู่ สั่งน้ำยากันสนิม
โอ้ย ก็จะนิ้วสูงเลย
ผู้ใดน้อบัดเนาะสวัสดีครับ <coughs> อีสานวันละคำฮ้อนแห้ง คือร้อนมาก ฮ้อนแต่เห็ดปวกออกเว้ย บ่ทันได้เลยเด้น้ำกูฮ้อนแห้งๆเลยตอนนี้มรสุมกำลังสู่สุม มาพี่น้องมาจับกิริดนำกัน
เขาเป็นเลย
โอ้แอมมาดีแอม น้ำกิริดภาษาอังกฤษเขาเอิ้นหยัง กิริดภาษาอังกฤษเขาเอิ้นหยัง
เลยนะ
เออต้องถามฮาลีฮาลีกิริดภาษาอังกฤษเขาเอิ้นอิหยังก่อน
เออนะ จิ้งหรีด
ฮ้อนแฮง ไปหาตีเบ็ดบ่ว่ามื้ออื่น
ฮะ
ไปหาตีเบ็ดบ่ น้องไผ
เวียนน่ะเดิน
เบ็ดกูอยู่เฮียนพุ่นแหล้ว
แค่ไหน
เฮียนพุ่นแล้ว
แล้วเดินสิไปเอา
บ่แล้ว
เนี่ยแล้วว่าสิไปตี
เบ็ดตัวมีจักหลังหั่น เออเบ็ดบักอ้วนไปตี
ที่สองหลัง
เอาเบ็ดบักอ้วนไปตี
ฮักหลังนี่
ติดกบบ่ <laughs> ติดใหม่ ไม่น่าคบค้าสมาคมด้วยนะติดไหมอยู่ ฝากกดแชร์กดไลค์นะฮะ เราจะมาประมูลกิเลสกัน เริ่มต้นที่ตัวละ1 บาท
กิโลละบาทเนี่ย กิโลละ100
กิโลละ200ครับใครสนใจติดต่อเจไอได้ ทักแชทมาได้ตลอด24ชั่วโมงยกเว้นเวลานอนหลับเรา ก่อนมาไต่กิเลสก่อน ไอ้มาหอนเฮียน หน้าไม้อาบแล้วแล้วก็ ตอนนี้ มันจะทุ่ม ฮาลีกรุณาพิมพ์เป็นภาษาไทยอ่ะ ค่อยปึก ว่าง่ายๆนะ ข่อยบ่เก่งภาษาอังกฤษ ตอนเรียนคู่กันข่อยตั้งใจเรียนอยู่แต่ข่อยบ่เข้า อุ้ยฮ้อนอีหลีว่ะ อันนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ ต้องย่างไปหาหมู่หาพวกครับ ไต่ไปได้หลายซื้อเอาเลยครับ กิโลละ200ก็ต้องลงทุนสร้างครับ อยู่บ้านเฮามันกิโลละ200แต่อยู่ทางร้อยเอ็ดตอนนี้มันเป็น150เอาฮาลีบ่นอนบ่ฮาลี ฮาบ่ายว่าบ่ทันนอนบ่ กว่าสิเห็น แต่ละตัว โอ้ย
ไปมาไปมาอยู่
ใส่
ดีเนี่ยฮะ
ได้ยินเสียงมันวะ มันบอกอยู่ มันไกลเข้ามาไกลเข้ามาอยู่ ตอนนี้ไฟเริ่มเบาบาง ไม่รู้ว่าข้าเจ้า ไปทางไหนกัน
ไปนอน ดีๆมันเริ่มหมด
สองทุ่ม 19หนังอันนี้บ้านมาก
พูด3 ทุ่ม
ฮะ
3 ทุ่ม
บ้าบอกกูยังไม่ได้กินข้าว
โอ้ มือละ3 ทุ่มว่าเจ้าก็
กูยังไม่ได้กินข้าวเลย กูอยากกูจะไปตัดการมันมือมึงไปขึ้นกูนำเด้อขานตานเนี่ยกูสิบอกกูจะพาไปตัด
โอ้ยเดือด
ไปตัดอยู่หนองตะกวง การต้านคนหลาย
เดี๋ยวไม่ได้พี่น่ะ
แต้นหลายชิบหาย แต้นหลายชิบหาย นั่นคือไปไกลแถน้ำ <coughs>